นี่เห็นนะอ่ะ
ก็สวัสดีครับมาต่อกันใหม่ สี่ อี พี กันเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันสิว่าเออเรนเจอร์จะไป แล้วก็ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ไหมนะครับนี่มันเริ่มจมแล้วตรงนี้ จะต้องใช้รถไถดันท้ายนะตรงนี้ อ้าวเดี๋ยวก็เชิญ ชมการดับปาล์มไปพลางๆกันก่อนนะครับ นี่ครับ เอาจนหมดนะครับนี่แหลมชวบกันเลยทีเดียวเชียวน่าจะสามตันกว่าอีกแล้วนะครับ
ยาวเลย เดี๋ยวมันล้มเอง <laughs> พอเดี๋ยวเอ็นก็
ดินนิ่ม
ได้
นะครับตอนนี้ก็เริ่มหนักแน่นแล้วครับเรนเจอร์เรา อาจจะต้องใช้รถไถดันออกนะนี่ดินยุบแล้ว ในรถไถก็ยังมีอีกนะนี่ สี่รถไถสี่หรือสาม สาม สามรถไถนะครับล้นเลย แอล สี่ เจ็ด เราเอาอยู่นะ ยกกับยกมีมีครับมีคลิป เดี๋ยวติดตามกันได้นะ รถไถยกล้อนะคลิปแล้วแล้วไปหาชมกันได้เลย นะครับเดี๋ยวดูภาพรวมๆก่อนนะ ของ Ranger นะครับ Ranger นี่ล้อนี้จมอย่างชัดเจนนะ นะครับยุบเลยครับดิน ได้ลากกันมั่งแล้วทีนี้ ไม่ลากก็ดันไปข้างหน้า ดันกับ ดันได้วันนั้นดันแล้วแต่ไม่รู้จะไปหรือเปล่า โอ้แหลมชวบแล้วเอ่อคนดับครับ <laughs> พอแล้วแหละ
ไม่ลงใช่พอเลยพอเลย ใจมันแยกเลย พอลงก็ได้
นะครับเยอะซะเหลือเกิน สามตัน กว่าๆแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไป ล้นๆเลย สามเหลี่ยมเลยครับด้านบน มาครบทีมแล้วฟอร์ด ตู้ไอ้ KUBOTA ครับในรีโวเราก็มานะครับ อาจจะได้ลากกันแน่นอน รีโวนี่สายโคลน สายลุยโคลนครับเนี่ย เครื่องมือพร้อมครับ ใครสนใจเอ่อ ทุกปาล์มจ้างได้ก็ add ไลน์มานะ รับพื้นที่ขนอมและสียนนะครับผมจะทิ้ง ไอ ดี ลีไลน์ ไอ ดี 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 แม่ลิ้นพันนะ ไอ ดี ไลน์นะลิงก์ไลน์ไว้ในใต้ใต้คลิปนะสามารถกดไปหา add มาได้ครับถ้าสนใจนะเราจะรับห้าตันขึ้นไปนะไปทุก ให้ถึงที่เลยนะมีรถไถขนด้วยนะ ต้องดูหน้าแปลงก่อนนะ พูดเล่นนะครับเดี๋ยว add ไลน์มาจริงแล้วหน้ามืด <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น <laughs> เอา น้อง เออ ถือหน่อยถือหน่อย มาลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่านะ ต้องขยับแทรกเตอร์หน่อยถอยหรือว่าเดินหน้า
ไปกันนั้นให้เก๋ครับดิโอไปเก๋ เก๋ไปดิโอเลยกัน
แต่นี่หลุมเล็กมาก
เดี๋ยวลืมปิด ปิดเลย
นี่ครับแม่ใจหายแวบเลยนึกว่าไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอเคนะ โอเคนะ เรียบร้อยนะคลิป อี พี สาม เกือบจะไม่รอดแล้วนะครับเนี่ย นี่ดูร่องรอยนะมันจมมากเลยเมื่อกี้ผมนี่ใจหายเลยครับ ดูรอยก่อนนะ เนี่ยร่องรอยยุบเลยนะ แม่นี่ถ้าถอยหลังผมว่าจมเลยดินนิ่มมากเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ อี พี สี่ สั้นๆเลย เอาเดี๋ยวไปชมความรู้สึกเล็กน้อยนะเมื่อเราขับประมาณสามตันนะทางแบบนี้ กดยัง
แล้ว อืม
ครับนี่ก็ โอ้ยปิดแอร์ก่อนเลยไม่ไหวนะมันดังมาก ไม่รู้ของเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะที่ ออกตัวเมื่อเราอยู่ในสวนเลยพวกเนี่ยบรรทุกหนักแล้วมันจะดังเอียดอาร์เอียดอาร์เนี่ย เหมือนสายพานมันสีกับคอมแอร์อะไรอย่างเนี่ยแต่ถ้าออกตัวไปแล้วก็สามารถเปิดแอร์ได้นะเบอร์สองเบอร์ สามอะไรได้เลยนี่ครับดูเส้นทางข้างหน้าด้วยนะ โอ้โหสามตันครับเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นดูดูกล้องให้ดีด้วยโอเคตากล้องตากล้องจำเป็น เออ มีทางลำบากจริงๆอือน้ำทั้งนั้นเลย เมื่อคืนฝนน่าจะตกหนักนะหรือว่าผมหลับหลับ หลับไม่รู้สึกตัวกันเลยนะฝนตกเยอะน้ำ ท่วมขังมากเลยในแปลงนี้เอาเดี๋ยวลองหยอดหลุมนะ ตัวเตี้ยนะเรนเจอร์สี่คูณสองตัวเตี้ยเออ เออ ก็ยัง นิ่งอยู่นะ แต่ว่าไอเหล็กโทบาที่เอาไว้ลากเนี่ยมันอาจจะไปขูดพื้นนะ ได้นะ
ยอดยอดยอด
เออ เออเออ
อย่าลืมสิคะ
เออ เออ แหมเหมือนล้อน่าจะลอยนะหนักจริงๆนะสามตันนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เบาๆดิ
เราเดิมนะเนี่ยเราเดิม ให้ให้เห็น ให้ดูด้านหน้าก่อนอีกสักนิดก็ได้หนุกน้ำ ฝนตกดีจริงๆขนอมนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นหลุมโคตรใหญ่กันเลยทีเดียวเชียว มันหนักจริงๆนะต้องดับแอร์นะ แต่หายแวบเลยเมื่อกี้ ไม่รู้มันจะลึกขนาดนั้นนะครับเนี่ยเสียอาการมากๆเลยทีเดียวเชียว นี่ครับคอนกรีตแล้วก็สบายนะ มาเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ลงหลุมนั่งตุ๊บนะครับตัวเตี้ยด้วย น่ากลัวชะมัดเลยต้องระมัดระวังนะครับเนี่ยขับรถ ยิงเฉพาะเออเป็นรถตัวเตี้ยแล้วก็บรรทุกไอ้พวกเส้นทางลำบากลำบากแบบนี้ด้วยนะบรรทุกหนักๆเนี่ย ช่วงล่างอาจจะไปกระแทกกระทัน กับหินกับดินอะไรได้ง่ายนะไม่เหมือนเจ้ารีโวนะรีโวมันยกสูง ไอ้พวก หินอะไรพวกนี้อาจจะทำอะไรช่วงล่างของเขามากไม่ได้นะ อืมร้อนซะเหลือเกินนี่ก็ สิบโมงกว่าแล้ว สิบสี่แปดนะครับ ไม่รู้ส่งทันหรือเปล่านะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคลิปเป็นความรู้สึกนะครับแล้วก็ EP สี่นะต่อจาก EP สามกันเลยนะ ตัดเป็นคลิปๆไปดีกว่านะถ้ายาวเกินเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเดี๋ยวลากันไปด้วยเออนี่ เรนเจอร์นะครับ เราเครื่องยนต์ นี่มันทุกสามตันนะมันก็ไปได้นะถนนดำโอเคเลยแหละ เรานี้ก็สวัสดีครับผม